สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับประจำวันที่9มีนาคมนะครับ2567นะครับวันนี้เราจะเริ่มออกเดินทางจากสถานีบางปะอินนะครับไปถึงสถานีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยจุดเริ่มต้นนะครับสถานี บางปะอินนะครับก็จะมีการก่อสร้าง เสา ทางวิ่งขึ้นมาแล้วนะครับผมอาจจะใช้ภาษาบ้านๆนะครับพอดีไม่ได้จบสายนี้โดยตรงนะครับ เอาเป็นว่า เสาตอหม้อก็เรียกว่าเสา ทางวิ่งแล้วกันนะครับ นะครับ แล้วก็ไอ้อย่างฐาน footing อย่างนั้นก็เรียกว่าเป็นผมเรียกฐานรากแล้วกันนะฮะ นะครับ ในระหว่างทางก็จะมีการเท footing นะครับเป็นฐาน footing อย่างนี้นะครับแล้วก็มีการ ทำ มีบางส่วนก็หล่อเสาขึ้นมานะครับตามภาพที่เห็นเลยนะครับเห็นไหมครับ ในช่วงบางปะอินนะครับก็จะยังมีการเทฐาน footing นะครับกำลังร้อยเหล็กขึ้นมาเพื่อเตรียมพร้อมที่จะต่อเสานะครับ น่าจะ แล้วก็มีบางส่วนก็กำลังแบบ เพิ่ง แทงเสาเข็มเสร็จนะครับแล้วก็เพิ่งกำลังจะเท footing ขึ้นมานะฮะแล้วก็มีบางส่วนที่เสาก็ขึ้นมาแล้วนะฮะนี่นะฮะเห็นไหมฮะ นะครับเริ่มมีเสาขึ้นมา ระดับหนึ่งแล้วนะครับนะนี่บางส่วนก็กำลังจะหล่อเป็นเสาเป็นรูปเป็นร่างนะครับ แล้วก็บางส่วนก็เพิ่งทำฐาน footing เสร็จนะครับแล้วก็กำลัง จะเตรียมการหล่อเสาขึ้นมานะครับถือว่ามีความคืบหน้ามาระดับหนึ่งนะครับซึ่ง ประมาณช่วงมกรานะครับตอนนั้นผมยังเห็น มีแต่ มีเขามาเคลียร์พื้นที่นะครับเข้ามาสำรวจกันเฉยๆนะครับเข้ามา เตรียมที่จะ เจาะเสาเข็มหาจุดอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการเห็นไหมฮะเริ่มเท footing กันไปเยอะนะครับแล้วก็ บางส่วนก็หล่อเสาขึ้นมา ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ช่วงบางปะอินนี่ก็ถือว่ากำลังเริ่มต้น ก่อสร้างมาเยอะครับผมนะฮะก็ คิดว่าสิ้นปีนี้นะครับเสาก็น่าจะเรียงกันนะครับตรงบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมเริ่มเคลียร์พื้นที่กัน ค่อนข้างเยอะแล้วครับนี่เห็นไหมฮะ จะเห็นว่าเส้นทางนะครับเริ่มมีการเข้าพื้นที่กัน หมดแล้วนะครับเริ่มมีการเริ่มก่อสร้าง กันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยวพอถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวสักหน่อยนะครับทาง ตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะเบี่ยงกลับมาอีกทางหนึ่งนะครับ ทางก็จะเบี่ยงกลับมาอีกทางหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับก็ยัง ว่างๆอยู่นะครับนะ ยังมีการแค่ ทำทางรถวิ่งไว้เฉยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง สถานีบ้านโพนี่ยัง เมื่อกี้นะครับ ตรงจุดที่จะถึงเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์อะไรนะครับพอมาถึงตรงนี้ก็เริ่มมีการเข้าพื้นที่นิดนึงแล้วนะครับตรงสถานีบ้านโพไป อยุธยานะครับ นี่ ก็เริ่มมีการขึ้นเสามานะครับ แล้วก็ บางส่วนก็มีการวางทางวิ่งไปแล้วนะครับนี่เห็นไหมฮะ เริ่มมีความคืบหน้าระดับหนึ่งนะครับ พอใกล้จะถึงสถานีอยุธยานะครับ ก็ยังจะเป็นทางว่างๆอยู่ฮะเพราะว่าเหมือนเขาน่าจะมี การฟ้องร้องอะไรกันเกี่ยวกับ สถานที่มรดกโลกนั่นแหละครับ มันเลยทำให้ช่วง บริเวณนั้นนะครับ ยังไม่ได้รับการก่อสร้างไป เริ่มต้นก่อสร้างนะครับยังดูว่างเปล่าอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงจากบ้านโพนี่ก็เริ่ม เนี่ยครับตามที่เห็นเลยครับ มีการขึ้นแล้วก็มีการวางทางวิ่งนะครับ กำลังจะจ่อไปหากันแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่ส่วนนี้ก็ขึ้นเสาเรียงรายนะครับ สวยงามอย่างนี้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะเริ่ม มีการขึ้นเสาเรียงรายไปแล้วนะครับ อันนี้ยังอยู่ในเขตของสถานีบ้านโพอยู่นะครับ กำลังจะเดินทางไปที่ สถานีรถไฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่ไหมครับทุกท่านเสากำลังเรียงตัวสวยนะครับ สำหรับถนนข้างหน้าที่ท่านเห็นนะครับ อันนี้เป็นทางหลวงหมายเลข356นะครับ อันนี้เป็นทางหลวงหมายเลข356นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะเดินทางไปอำเภอไหนบ้างนะครับ พอดีผมดูแค่ ชื่อเส้นทางเท่านั้นนะครับ เมื่อกี้นะครับทางหลวง356ครับผมอันนี้ตัวทางรถไฟความเร็วสูงก็จะยกข้ามนะครับตัวนี้ นะครับ ก็เริ่มวางเสากันเรียงรายแล้วครับ ใช้คำว่าเสาเลยนะครับทุกท่านนะฮะใช้ภาษาบ้านๆนี่แหละฮะเสาตอหม้อเสานี่แหละนะฮะ นี่นะครับ อาจจะใช้คำ เทคนิคไม่เป็นนะครับ จบวิศวะมาก็จริงครับ แต่ว่าจบวิศวะไฟฟ้านะครับ ความรู้ทางด้าน วิศวะโยธานี่ เป็นศูนย์เลยครับ ไม่รู้ชื่ออะไรมาทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับเริ่ม มีการวางทางวิ่งกันเยอะแล้วครับนี่เห็นไหมวางทางวิ่งกันค่อนข้างเยอะแล้วครับ นี่ บริเวณนี้ก็มีการทางวิ่งก็เริ่มขึ้น โอ้ถือว่าสวยงามนะครับ นี่ช่วงบ้านโพนี่ ถือว่ามา ก้าวหน้ามาระดับหนึ่งแล้วครับ ทางวิ่งวางเรียงสวยงามเลยนะครับ ดูเพลินตาดีนะครับ <laughs> นี่นะครับ ก็จะเรียงยาวไปเลยนะครับ ทางวิ่งก็จะมีการวางเรียงยาวไปจนกว่าจะใกล้ถึง ตัวสถานี อำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็จะ ทีนี้ก็จะเหลือเป็นว่างไว้นะครับ ยังไม่มีการก่อสร้างนะครับ หรือคิดว่าน่าจะก่อสร้างมาถึงตรงนี้นะครับ พอก่อสร้างมาถึงตรงนี้ หลังจากนี้มันก็จะเป็น เนี่ยครับพื้นที่ว่างเปล่าอย่างนี้เลยครับ อันนี้เรากำลังจะเข้าสู่เขตจังหวัด พระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับ ที่ข้ามมาเมื่อกี้นะครับ ถนนที่เห็นข้ามมาเมื่อกี้นะครับ เป็นทางหลวงชนบทนะครับ2503นะครับ ตอนนั้นเมื่อกี้นะครับ พอใกล้เข้าเขตอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ความคืบหน้าก็ ยังไม่มีการเข้าพื้นที่เลยนะครับ ก็ยังเป็น พื้นที่ ว่างเปล่าอย่างนี้เลยนะครับยังไม่มีการเคลียร์พื้นที่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่สถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับยังไงก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงตัวผมเองก็กราบ ขอบคุณมากทุกท่านมากเลยนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางแอดเองนะครับ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ